ผมขอขอบคุณ เอฟ ซี จากไอ้ เพิ่นมาบอกว่าอยู่ไสครับเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นโอนเงินมาให้ผมแสนแปดครับเพิ่นว่า ครับผมสิลองไปเช็คเบิ่งครับมันแม่นบ่นะครับ แสนแปดผมจะแบ่งให้เจ้านี่จักห้าหมื่นครับ ผมจะไปดาวน์โหลดมื้ออื่นครับก็ไปทำบุญนำหลวงปู่อ้วนครับ
อ๋อ อ๋อเขาโทรเขาโทรมาเบอร์มึงบ่
ครับเขาจะเบิ่งแบบเลขบัญชีที่ครับสวัสดีครับแม่นแม่นเบอร์ที่โทรว่าสิมาโอนเงินให้มอเตอร์เวย์อยู่บ่ครับนี่
เอาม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 า มาเบิด อ่าหมดเวลางานแล้ว <laughs> นั่งขาง่ายดิสิ เออ มึงต้องโบกรถมาขึ้นรถเลย <laughs> เออมา
ครับไอ้สวัสดีบ่
มา
ครับขอบคุณครับไอ้
เออไปไปนอนบ้านได้มือจังบ้านน้ำอ้ายเนาะ
ครับครับ ครับครับได้ครับไอ้
โอ้มึงนี่นั่งรถเอาผ่านกูเลยนี่มอเตอร์เวย์
ผมจะเอารุ่นนี้ละไอ้
ฮะ
ผมจะเอารุ่นนี้ครับ ผมจะเอาสีสีน้ำเงินเด้อมีบ่ครับ
โอ้ยแม่
มีบ่ผมจะเอาลมแอลผาดตัวสีน้ำเงินครับ
กูหัวแต่บอกยังมาทันขาดคำมึงก็คุยทับกูอีกนะ
เปิดโอกาสให้ไอ้บัดนี้
ฮะ
เปิดโอกาสให้ไอ้เบ้าบัดนี้
เอาโอ้มีเปิดโอกาสกูบอกอีกเอาให้มึงบอกก่อนปิดไฟ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เออปิดไฟเปลืองแบต ให้มึงบอกก่อน เออ
ขอผมขอขอบคุณ เอฟ ซี จากไอ้ เพิ่นมาบอกว่าอยู่ไสครับเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นโอนเงินมาให้ผมแสนแปดครับเพิ่นว่า ครับผมสิลองไปเช็คเบิ่งครับมันแม่นบ่นะครับ แสนแปดผมจะแบ่งให้เจ้านี่จักห้าหมื่นครับ ผมจะไปดาวน์โหลดมื้ออื่นครับก็ไปทำบุญนำหลวงปู่อ้วนครับ
อ๋อ อ๋อเขาโทรเขาโทรมาเบอร์มึงบ่
ครับเขาจะเบิ่งแบบเลขบัญชีที่อยู่ในคลิปไอ้
เออเลขเบอร์โทร
ครับไอ้เบอร์โทรผมกดผมบอกผิดนะครับมันเด้อศูนย์หก
เออ
หนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ด
เออ
หนึ่งห้า
เออ
แปดเก้าครับ
เออ
เบอร์ใหม่ครับมันเขาแก้ตัวกันครับมาบอกสลับเบอร์ครับ มี เอฟ ซี มันโทรมาเพิ่นว่าไอ้เพิ่นจะให้แสนหนึ่งก่อนที่แรกเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นว่าพ่อบอเพิ่นว่า ผม
บักได้เหรอโอ้
ผมบ่ฮู้ผมว่าได้ถามซื้อเพิ่นถามซื้อเพิ่นเพิ่นมาบอกครับ
โอ้ เป็นกรรมเป็นเวียนเนาะบักใดมาร้อนหัวมันเนาะ
ครับ บ่ฮู้ว่าไอ้ครับเพิ่นว่า
เนาะ อ๋อเขาบอกโอนมาแล้ววะดิ
ครับโอนมาแล้วครับผมไปเช็คเบิ่งครับ
อ่า
เช็คเบิ่งให้มื้ออื่นไอ้ตัวนี้พาไป
อ่า
ดาวน์โหลดครับกับทำบุญน้ำผู้อ้วนครับ
อ่า
น้ำผู้โหด แล้วก็รอบวัดแถว
อ่า
ตำบลผมไม่รอบเบิดเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวไปก็จะเป็นค่าน้ำมันครับค่าน้ำมันเนี่ยให้แม่น้ำครับ
อ่า
ให้แม่จัก
อ่า
ห้าหมื่นคือกันครับ ไอ้ตัวนี้ห้าหมื่น ผมก็สิไปเติมน้ำมันห้าหมื่นก็
มึงต่อสายไปดิมึงโทรกลับไปดิ
ผมบังอะไรครับ
เออเบอร์ไหน
นี่นะครับเบอร์นี่ครับ
เออโทรเออโทรไปเปิดลำโพงให้กูได้ยินทำดิบักใดมาร้อนมึงนี่ฮะ
ว่าที่ไหนครับ ว่านั่นไปเช็คเบิ้งอยู่นี่
อืม
เลขบัญชีอยู่ในคลิปเพิ่นว่า
อืม
ไอ้ที่ไอ้ผมที่ผมยืมเงินไอ้ร้อยหนึ่งกันนะครับ
อืม
คลิปร้อยหนึ่งนั่น
อืม
ผมพิมพ์ไว้ว่าโอนเงินนี่ครับนี่
อืมเอาเอาเบิ่งเอาโทรเอาเปิดลำโพงเปิดลำโพง
นี่ครับนี่นี่ละ นี่นะเปิดลำโพงแล้วครับ
อ่าอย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 ่าว่ากูอยู่นี่เด้ออ่าอ่าอ่าฟังนี่อ่า
ครับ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 
เอาว่าเอาโทรศัพท์มาฟังนี่ดิ
โอ้ครับครับสวัสดีครับแม่นแม่นเบอร์ที่โทรว่าสิมาโอนเงินให้มอเตอร์เวย์จะบอกครับนี่ เนี่ย โทรผิดเบอร์บ่ขนาดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองโทรเบอร์ใกล้ๆไว้นะครับเมื่ออาจจะกดผิดครับเขาบอกเขาโทรหลายๆครับ เอฟ ซี ตั้งไหนนอครับนี่ เวียนแล้ว
โอ้ยบอกผากมึงเอ้ยเอา
ผิดผิดผิดเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองเบอร์เบอร์ใกล้ๆกันครับนี่นี่เบอร์นี่เบอร์นี่
เอาเอา เอา
นี่เบอร์นี่ว่าเนี่ยครับ อาจจะกดกดเลขเบอร์ที่ผิดว่ามันโอนครับมันเดินสายมันติดกันครับ
อืม
มันมันมันติดกันแล้วมันซ้อนกันเลยลองมึงครับเบอร์นี่ ครับสวัสดีครับจากเอมอเตอร์เวย์เจ้านี่เจ้านี่มือปราบอินดี้นะครับเจ้านี่ภาษาแซ่บครับ ไอ้แม่นเบอร์ที่โทรมาหามอเตอร์เวย์บ่ครับเบอร์นี้ครับ ไอ้เป็นเบอร์โทรมาหามอเตอร์เวย์บ่ครับมอเตอร์เวย์เจ้านี่ครับ เนี่ยเบอร์มันขึ้นอยู่ในเบอร์ผมครับเพราะว่ามันจะโทรเข้ามาเรื่อยๆครับเบอร์ที่ไม่รู้จักก็ว่าครับเพราะว่า เอฟ ซี มันโทรมาหาไอ้ประมาณเกือบร้อยสายแล้วครับมื้อนี้ โอ้บอกแน่โอ้จักจอนนี่มือปราบอินดี้บ่ครับไอ้โฆษกประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
โอ้ข่วย วางสายเงื้อมึงโทรมั่วเขา
ครับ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  กับกับเบอร์
เอาละ
กับเบอร์เขาโทรมาแต่ละอ้ายนี่
เออกูกูเข้าใจอยู่ดอกเหตุผลของมึงนี่เออ
ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูรับสายน้องเขาก่อน
ครับ
อืม
ครับสวัสดีครับเอ่อมอเตอร์เวย์ครับ
แล้วตกลงเขาโทรมานี่สายเขามาเรื่อยๆบ่
ครับโทรเข้ามาสายเข้ามาเรื่อยๆเลยครับขอผมขอขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยครับเด้อที่ฮักและเมตตา
อืม
ไอ้มอเตอร์เวย์คนหน่อยๆผู้นี้ด้วยครับเด้อ
อืม
ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากเจ้านี่น้ำเด้อครับเด้อ
อืม
ผู้ปั่นผมเด้อครับเขาว่าเจ้านี่
กูสิปั่นมึงใส่กู
บอกครับคันบ่คันบ่มีเจ้านี่ผมผมก็บ่มีมือนี่ครับไอ้หมวยนะครับเด้อคันบ่มีหมวยก็บ่มีใครรู้จักมอเตอร์เวย์ครับเพราะว่าหมวยก็เป็นคนดันมอเตอร์เวย์คือกันครับ ครับ
มึงนี่เนาะโอ
ครับบ่มีไอ้ครับหมวยกับร้านเจ้านี่แซ่บกับทีมงานมีพนักงานครับต้องขอขอบคุณหลายๆครับที่เมตตาผมครับ
้ มอเตอร์เวย์อาจสิบอกโตเด้อ
ครับครับไอ้
โตต้อง คิดใหม่
ครับครับไอ้
นะ นะว่า จริงๆแล้วอ่ะอ้ายเข้าใจดอกว่าชีวิตโต ด้วยระบบประสาทโตมันเป็นแนวนี้
ครับผมเคยไปอยู่ในอัน ไอ้กินยาของศรีมหาโพธิ์อยู่ครับไอ้ ครับช่วงนั้น
มึงก็สิบ่ให้กูเว้าเลยเนาะ
ครับไอ้เว้าเลยครับบัดนี้
กูบ่เว้าล่ะ
ไอ้ไอ้เว้าเว้าเว้าเพื่อเว้า
เออเออมึงเว้าโลดกูบ่เว้าล่ะ
โอ้ไอ้เว้าซะครับ
เออเอาเอาสิ
สอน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 น้องเนี่ย
บ่เอากูกู ให้มึงเว้าก่อนกูซะเอามึงอยากเว้าเอาเพราะว่าคันกูเว้าแล้วมึงอะมักสอดกูตลอดไง
เอาจังซั่นบ่ โอ้โอ้โอ้บัดนี้ผมผมผม
เออเอามึงเอามึงเว้าก่อนกูโลดเอา
เอาต่อไปนี้ผมสิบ่สอนอาจารย์นี่นะบัดนี้ครับ
มึง
เออผมมาก่อนก็ได้ครับกันนะ
เออ
ครับครับผมหักหักหักนะ FC ทั้งหลายครับหักที่หักครับครับหักแพงแบ่งปันนะครับเด้อมีหยังก็ซอยเหลือสิ่งกันและกันครับหักแพงแบ่งปันไอ้ลำลำรวยๆเด้อครับเด้อปีใหม่นี่ครับอย่าเจ็บอย่าจนครับ
อืม
เฮงๆปังๆครับครับแค่นี้แหละครับไอ้อาจารย์นี่เว้าเด้อบัดนี้ครับ
อืมฟังกูสิเว้าเด้อว่าทีนี้เด้อ
ครับอ้าย
มึงห้ามสอดกูนะ
ครับผม
จริงๆแล้วมึงอ่ะนะ
ครับอ้าย
มีบุคลิกที่น่ารัก มึงอ่ะบ่มีพิษมีภัยกับไผดอกกูเบิ่งแล้ว
ครับครับผมผมบ่มีแฟนกับไผครับ
เออ มึงเพียงแต่ว่าด้วยการคำเว้าคำจาของมึงน่ะเข้าใจดอกว่าด้วยระบบประสาทมึงมันเป็นแนวนี้
ครับครับอ้ายครับ
เออ มึงก็ต้อง ปรับเปลี่ยนใหม่ นะ
ครับอ้ายครับ
วิธีการเว้าการจาหรือการคุย
ครับผม
เออเรื่องเล่าบางเรื่องที่มันบ่ได้ มันเป็นแค่จินตนาการของมึงเนี่ยกูเข้าใจดอกว่า
ครับ
มันเป็นอีกมุมหนึ่งของระบบการสั่งการทางสมองของมึง
ครับผม
อ่า แต่ที่มึงเว้าลวงๆเลยๆเนี่ยมันมาฟังแล้วอ่ะคันเว้ากับกูบ่เป็นหยัง
ครับครับอ้าย
กูรับได้เบิด
โอ้ครับอ้าย
กูรับเออ
ครับอ้ายผมผมผมก็สิบ่เว้า
แน่สอนกูอีกล่ะ
โอ้ครับขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
มึงสอนกูอีกล่ะ
โอ้ขอโทษครับ เลือก
เอากูให้มึงเว้านี่ในเมื่อมึงสอนแล้วเอามึงอยากเว้ามึงบอกมา
ไอ้ โอ้ครับครับ ครับครับไอ้เจ้านี่ผมก็สิเว้าดีๆครับบัดนี้
เออ
ผมสิบ่เว้าว่าบ่สิบ่สิบ่ก้าวล้ำ อ้ายครับเพราะว่าอ้ายก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองเนาะครับเนาะผมก็สิ เว้าม่วนๆกับอ้ายบัดนี้อ้ายครับไอ้เจ้านี่ครับผมก็สิว่าจังซี่เด้อครับบัดนี้ผมสิบ่ว่ากระโชกโฮกฮากใส่อ้ายแบบบ่แบบบ่หัวเราะแบบ แบบแก๊กแก๊กบ่ตีสนิทกับอ้ายนะครับคือคือไอ้อ้ายยกสูงกว่านะครับบัดนี้
อืม
คือผมผมมาคิดเบิ่งแล้วว่าอ้ายคนนับหน้าถือตาทั่วประเทศมารอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความไว้วางใจอ้ายผมจนได้เป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในบ้านในเมืองในสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับผมก็สิ อยู่ให้อ้ายยกอยู่อ้ายอยู่สูงครับผมก็สิ
เพราะมึงใจกูเว้าเหรอยังวะทีนี้
ได้ครับบัดนี้ครับให้อ้ายเว้าได้แล้วครับบัดนี้ครับ
ฮะ
ครับ
<laughs> โอ้ยกูคือต้องมาพอคนแนวนี้วะโอ้ยปวดหัว
ให้อ้ายเว้าเลยครับผมสิเว้าแล้วครับบัดนี้
ชีวิต ไงกูเว้าเนาะ
ครับอ้ายบัดนี้
ห้ามสอนกูเลย
บ่สวัสดีบัดนี้ครับ
ห้ามสอนนะ
สอนไอ้คือประกอบเลยครับ
เออ มอเตอร์เวย์
ครับ
มอเตอร์เวย์โตต้องเข้าใจนะว่า โตเนี่ยนะ ลังเทือนี่โตเว้าหลายจนลังเฮ็ดให้อาจจะเฮ็ดให้คนอยู่ใกล้โตของโตเนี่ยมันเกิดความหลารำคาญคำเว้าโตมันกลายเป็นบ่น่าเชื่อถือ เออเวลาไปไสไปพบปะคนในชุมชนในหมู่บ้านน่ะมันเฮ็ดให้โตเนี่ย มันมันมันดู ดูในสายตาของคนอื่นแหละเฮ็ดให้โตแบบว่า อ่าเป็นคนที่แบบว่า บ่น่าเชื่อถือนะ
ครับครับ
เออ เพราะฉะนั้นแล้วบางเรื่องเล่า ตัวก็ค่อยๆคิดค่อยๆเว้านะ อ้ายเข้าใจดอกว่าคำเว้ามึงเนี่ยมึงคุยมาตลอดว่ามึงสิขายทีมีทีมึงรวยจังสันจังสี่มึงสิซื้อนั่นซื้อนี่ อ่า มันอาจจะเป็นด้วยนิสัยใจคอและก็วิธีการสั่งการของมันสมองมึงอ่า แต่สิ่งหนึ่งที่มึงมีในตัวมึงก็เป็นคนคนหนึ่งที่น่ารักบ่มีพิษมีภัยกับคนเออ ต่อจากนี้ไปอยู่กับกูมันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มึงอยู่กับกู มึงอาจจะบ่ได้ว่าสิอยู่กับกูอีกดนเลื่อนตามนานเท่านาน แต่ในช่วงที่อยู่กับกูต่อจากนี้ไปน่ะกูกำลังสิสอนมึงว่าโลกของความเป็นจริงของคนเฮามันต้องหูจักทำมาหากิน หูจักขายแรงเพื่อจะแลกกับเงิน เออบ่แม่นว่าสิเอาฝัน โดยจินตนาการตนเองโดยที่มันบ่มีมันบ่เกิดขึ้นจริง และเฮ็ดให้ตัวเองหมกมุ่นในจินตนาการของตนเอง มึงเข้าใจหรือยัง
ไหวครับ
เออ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้เรื่องที่มึงว่ามึงสิไปซื้อรถออกรถออกล่าจังซั่นน่ะ เออหรือว่ามึงสิขายทีหรือมึงสิมีทีมีทางสิซื้อนั่นซื้อนี่น่ะ นั่นมันอาจจะเป็นเรื่องความสุขในการจินตนาการของมึง แต่ขันมึงคุยอยู่โตคนเองหรือเก็บไว้ในใจอ่ะมันสิเป็นความสุขหรือเป็นแรงบันดาลใจมึงก็ได้ แต่ขันมึงเว้าต่อผู้คนผู้อื่นที่เขาได้ยินแล้วเขาฟังแล้วมัน มันสิเกิดเป็นว่าคำคุย
อืมแม่
อืม นี่คือคำสอนของอ้ายเด้อ
ครับ
เข้าใจบ่
เข้าใจครับ
ลดพฤติกรรมในการพูดคุยให้ลดลง
ครับ
เว้าเท่าที่เว้า เท่าที่เว้าให้มันเกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น อย่าลวง
ครับ
ลดความลวงลง
ครับ
กูสิถาเบิ่งว่าต่อจากนี้ไปใช้เวลาอีกเจ็ดมื้อนี่มึงสิลดการเว้าการลวงการคุยการหยังลงบ่ นี่คือคำสอนอ้ายนะ
ครับ
มึงเข้าใจบ่
เข้าใจครับ
อ่า
ปฏิบัติตามครับ
อืม เอามีหยังอยากจะคุยอยากจะเว้าอยากจะคุย
โอ้จะจะฝาก ฝากร้านเจ้านี่แซ่บด้วยครับ เจ้านี่แซ่บมีจักสาขาครับไอ้
เออ สองสาขา
สองสาขาครับอาหารอร่อยแห้งด้วยครับเด้อ
เออ เออ
เชิญมาใส่บริการน้ำอ้ายผมครับ
อ่า
กันมาสาขาทางไปอุบลรักษ์ธนบุรีเด้อครับก็ที่พ่อมอเตอร์เวย์โบกรถอยู่หันเด้อครับเด้ออันนั้นสามารถมาถ่ายรูปได้ครับมาถ่ายรูปมาเทแค่ฮักแข้งแบ่งปันกันได้ครับ ฮักก็ด้วยครับฮักด้วยครับฮัก เอฟ ซี ทั้งหลายครับทั่วประเทศครับทั่วโลกน้ำครับ ครับครับผมกะ ผมมีหยังเว้าหลายครับเพราะว่าอาจารย์นี่บ่อยากให้เว้าหลายครับเอาตัวนี้นะครับเด้อให้ร่ำให้รวยนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อครับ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 
เออ เออเริ่มเริ่มหัวจะคว่ำเกิน
ครับ
เออเริ่มหัวจะคว่ำเกิน
ครับรักรัก
เออ
FC ด้วยครับเอกรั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 กครับ
เออ
love love ครับ
เออ
ครับครับครับมีแค่นี้นะครับ
เว้าเว้าหลายนะมันเว้าได้แต่เว้ามันเป็นประโยชน์
ครับครับครับ ครับ
เว้าอย่าเว้าลวงๆเลยเลยเข้าใจบ่
ครับไอ้ครับครับไอ้ครับ
เออ
สิพยายามลดคำเมาลงไอ้มันอยู่กลางๆครับไอ้
เออกะ
ครับบ่บ่หลายบ่หน่อยมันอยู่กลางนะครับเด้อ
อ่า
ครับ ครับขอบคุณคำสอนของไอ้เด้อครับเด้อผมสินำไปปฏิบัติครับ
วันนี้รู้สึกยังไงในนั่งรถเอาผ่านมาหลวงปู่
นิ่มแท้นอครับมื้อนี้นิ่มแห้งครับ มันบ่บ่กระเตกกระตากคือมอเตอร์ไซค์ห้างของผมครับ โอ้ยเป็นบุญวาสนาแห้งครับมื้อนี้มาได้ขี่รถไอ้เอาผาดของไอ้เจ้านี่ครับ
เออ
ถ้ามีเมตเมตตาสูงแห้งไอ้เจ้านี่ครับ
เออ
สมแล้วครับที่ได้ความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับเด้อฝากอ้ายผมนะครับจอนนี่มือปราบอินดี้ครับซื้อจริงอ้ายซื้อหยังล่ะครับผมก็บ่ฮู้ซื้อจริงอ้ายเด้อครับ
เออ เออ
ผมผมเห็นแต่ว่าน่ะแต่ผมผมฮู้ยุทธนาหยังนี่ล่ะแต่ผมจำบ่ได้ครับ
อืม
ก็บ่ต้องฮู้ซื้อจริงเนาะครับน้องอ้ายเนาะ
อืม
ครับเอาซื้อเข้าใส่ในวงการนี่แหละครับ
อืม
ครับ
เอาเดี๋ยวมื้อนี้ไปนอนบ้านได้
ครับครับ
เดี๋ยวมื้อยังตื่นขึ้นไหมไม่
อ้ายพาผมกลับพ่อกับแม่สวสุโธเลยเด้อครับพ่อศรีสมาครับครับ
เออได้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 
ครับครับ
ตื่นแต่เช้าเด้อมื้ออื่นตื่นว่า
ผมตื่นประมาณตีห้าครับทุกมื้อครับ
เออตื่นมาปัดกวาด
ครับครับได้ครับปาดปาดล้านแม่นพ่อกับแม่นบ่ครับ
อ่า ลานปู่กับย่าเด้อ
ครับครับครับปู่กับย่าครับผม
เออ เอาต่อจากนี้ไปทุกคนจะเห็นบทบาทใหม่ของมอเตอร์เวย์ครับเพิ่นสิเว้าน้อยลง อ่าเพิ่นสิบ่ลวงสิบ่คุยแล้ว
ครับ
นะครับต่อจากนี้ไปคลิปต่อคลิปหน้าคันผมถ่ายแล้วเห็นผู้ใดเห็นมอเตอร์เวย์เว้าลวงๆเรื่อยๆคุยก็สามารถด่ามอเตอร์เวย์ได้เลย
ครับได้ได้เลยครับ
อ่า มอเตอร์เวย์จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว
ครับครับ
อ่าจะเป็นคนที่น่ารักของ FC
ที่ทำตามคำสอนของอ้ายครับ
อ่า โอเคเนาะ
ครับครับ
เอาเดี๋ยวเดินทางกลับตรงหน้าผม
ครับผมขอบคุณอ้ายครับ
เอา ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
นะผมกับพามอเตอร์เวย์เดินทางกลับ บ้านครับ บ้านผมอยู่พิบูลมังสาหารนะครับ เพิ่งออกจากลานจอดดีแซบรับมอเตอร์เวย์กลับไปนอนน้ำสิโตนเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นมื้อนี้บ่มีรถมาเออ เออยังบ่มีหมอนนอนเออก็สิถิ่มไปนอนอยู่ลานก็ คือสิ บ่มี เที่ย ยุ่งสิก้อยเอา สงสารก็เลยเดี๋ยวพากลับไปนอนอยู่ตรงหน้าครับ อ่าเป็นกำลังใจทุกท่านรวมทั้งกำลังใจมอเตอร์เวย์นำเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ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 
อ่ามอเตอร์เวย์ครับสุดยอดเลย ครับอ่า
ครับครับลาไปก่อนครับ
สู้ๆมอเตอร์เวย์
สู้ๆครับสู้ๆครับ